ลือหึงค่ะ 2 นางเอกลูกครึ่งเตรียมย้ายกลับช่อง 7 ในรอบ 6 ปี ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวลือที่แฟนคลับตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอคอยที่สุดค่ะ นางเอกช่องดังจะกลับมาสังกัดเดิมช่อง 7 HD เธอคนนี้เป็นลูกครึ่ง ผลงานเรื่องแรกก็คือบ้านศิลาแดง และเรือนพยอมค่ะ หลังจากมีข่าวลือเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับของช่อง 7 HD ต่างเข้ามาคาดเดาว่าน่าจะเป็นเธอคนนี้ ซึ่งคาดเดาไปต่างๆนานาค่ะ บางก็บอกว่าหรือว่าจะเป็นคุณมิลลี่ คามิลล่าหรือเปล่า บางก็บอกบ้านศิลาแดง เรือนพยอมก็คงเป็นมิลลี่ คามิลล่า เรือนพยอมเรื่องสุดท้าย แล้วไปอยู่ช่องวัน มีผลงานหลายเรื่องแต่ก็ไม่ถูกปั้น แต่คิดว่าด้วยอายุและความดัง น้องก็คงไม่กลับมานะคะ หรือว่าจะเป็นคุณนิกกี้ นิโค มิลลี่ คามิลล่า อย่างไรก็คงต้องมารอเดารอลุ้นกันแหละค่ะว่าข่าวลือที่ว่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ แล้วใครจะกลับมายังต้นสังกัดเดิมรอติดตามกันได้ค่ะ